สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นดวงนะคะ ดวงดีราศีมังกรนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าเดือนนี้นะคะ คุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เปิดมาก่อนเลยสำหรับเรื่องดีๆของคุณนะคะ ชาวมังกรนะ ในช่วงเดือนกุมภานี้นะคะ คุณจะมีเรื่องดีๆอะไรเข้ามาบ้างนะคะ อ่าคุณน่าจะมีโอกาสเรื่องของการได้พบปะเจอเจอเพื่อนเก่า นะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเด็กนะคะ อาจจะมีทริปเดินทางร่วมกันไปนั่งกินนะคะ อาหารดีๆอร่อยอร่อยนะคะ ไปเที่ยวที่ริมน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ happy มีความสุขพอสมควรนะคะ ลูกหลานบริวาร happy นะคะ เดือนนี้ แต่ระวังน้องซุกซนนิดนึงนะคะ อย่าให้เข้าไปแบบใกล้ๆน้ำสักเท่าไหร่นะคะอ่า แล้วก็อาจจะมีโอกาสเรื่องของการทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาอะไรไหมนะคะ แล้วก็เดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณมีอิสระในหลายๆอย่างมากขึ้นนะคะ โทษนะคะ บางคนที่อยากจะเลิกกับแฟนเต็มทีก็มีโอกาสที่จะเลิกได้นะคะ ในเดือนนี้เนาะ เหมือนคุณแบบอ่ะมึงอยากจะไปกับกิ๊กนักใช่ไหมไปปล่อยมึงไปละ กูไม่เอามึงละ เนี่ยแบบนี้นะคะ ใครที่กำลังอยากได้อิสรภาพในเรื่องของการงานเนาะ ไม่อยากให้เจ้านายมาอุ้ยกดดันนะ หรือว่าเอาแต่ตรวจสอบเนี่ยนะคะ เดือนนี้คุณจะได้มันนะคะ จะมีอิสระในการตัดสินใจ อิสระในการเดินทาง การทำงานอะไรต่างๆเนี่ยมากขึ้น นะคะบางคนจะเป็นเรื่องของโอกาสในการฝึกฝนอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องร่างกายและจิตใจนะคะ บางคนอาจจะไปลงคอร์สอะไรดีอะฝึกโยคะไหม ฝึกพิลาทิสไหมนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการบริหารร่างกายนะคะ ในเรื่องของการแบบฝึกความยืดหยุ่นนะคะ บางคนก็อาจจะมาแบบอ่ะช่วงนี้อยากจะแบบสวดมนต์นะ ปีนี้ตั้งใจจะนั่งสมาธิตลอดทั้งปีนะคะ ทุกคืนนะคะ คุณก็จะได้เริ่มมันนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ อ่าประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องดีๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะดาวศุกร์เนี่ยเขาโคจรเข้าราศีมีนนะคะ มีคุณภาพเป็นอุดนะคะ ในภพสหัชชะของคุณนะคะ โอกาสที่คุณจะได้มานะคะ ในช่วงเดือนช่วงเดือนกุมภานะ ก็จะมีโอกาสว่าคุณอาจจะได้เพื่อนเป็นแฟนเนาะอ่าหรืออาจจะมีแบบเริ่มเริ่มต้นคุยกับใครสักคนนะคะ ในแวดวงที่ใกล้ชิดเรานะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะ บางคนก็จะมีเอ่อเพื่อนเรานะคะ แนะนำคนน่ารักให้นะคะ ทำความรู้จักการคุยกันเริ่มต้นความสัมพันธ์กันนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ คุณจะมีเรื่องของโอกาสการลงทุนนะคะ กับพี่น้องกับเพื่อนฝูงนะคะ หรือว่าลงทุนกับคนคุยกับคนที่คุณชอบคนที่คุณคบนะคะ เป็นการลงทุนอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ มีโชคจากคนรอบข้างนะคะ มีโชคจากคนรอบข้างนะ ก็คือถ้าสมมุติอ่ะช่วงไหนเราจะซื้อสลากซื้อเลขอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีโอกาสว่าเออซื้อกับคนซื้อกับเพื่อนเรานี่แหละเนาะหรือว่าฝากเพื่อนซื้อก็จะมีโอกาสนะคะได้โชคด้วยนะคะ อ่ะประมาณนี้ทีนี้เรามาต่อกันนะคะสำหรับเรื่องอื่นๆนะคะเรื่องราวอื่นๆในชีวิตคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรก Page of Pentacles นะคะชาวราศีมังกรเดือนนี้นะคะในหัวคุณส่วนใหญ่จะคิดถึงแต่เรื่องเงินเงินทองทองนะคะอ่าเรียกว่าบาทไม่กระเด็นสลึงไม่กระเด็นนะคะกว่าจะใช้จ่ายกว่าจะอะไรแต่ละบาทเนี่ยคุณคิดแล้วคิดอีกนะคะบางคนก็จะค่อนข้างคิดหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนใหม่ๆเนาะอย่างที่บอกนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการคิดเกี่ยวกับเรื่องของอ่ะใครมีลูกหลานบริวารที่เราต้องดูแลช่วงนี้ก็อาจจะต้องแบบ จัดแจงนะคะในเรื่องของการใช้เงินนะคะที่เกี่ยวข้องกับลูกกับบริวารกับหลานของเรานะคะที่เราต้องเลี้ยงดูนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินคุณได้ไพ่สามดาบนะคะอ่าคุณอาจจะมีเรื่องของการเอ่อลงทุนนะคะกับพี่กับน้องกับครอบครัวคนใกล้ชิดได้นะแต่ไพ่สามดาบให้เตือนมาเป็นคำเตือนนะคะว่าเตือนว่าระวังอย่าไปทะเลาะกันรุนแรงนักนะคะโอเคแหละนะคะเป็นหุ้นส่วนกันอะไรกันมันก็ต้องมีส่วนที่แบบเฮ้ยบางเรื่องมันเห็นไม่ตรงกันบ้างคุยกันดีๆนะคะคุยกันดีๆอย่าใช้ถ้อยคำอะไรต่างๆที่มันรุนแรงเกินไปนะคะคุณมีโอกาสที่จะมีมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะกับคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ได้นะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพสหัชชะนะคะคุณได้ไพ่กาม่านะคะอ่าคุณจะมีโอกาสได้เจอเจอเพื่อนเก่านะคะหรือว่าคนเก่าๆในชีวิตของคุณเนี่ยนะคะติดต่อกลับมานะคะติดต่อมาลักษณะเป็นการเป็นเพื่อนกันนะคะหรือว่ากลับเข้ามาเนี่ยอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันอีกครั้งนะคะแล้วทีนี้เนี่ยไพ่มันขึ้นมาเป็นกาม่าไพ่ใบนี้คือ judgment นะคะ แหมรู้สึกว่าคนที่แบบเวียนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณช่วงเดือนกุมภาเนี้ย จะพูดว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็คงได้มั้ง <laughs> แต่ว่าจะมาเป็นกรรมดีหรือว่ากรรมไม่ดีอันนี้แล้วแต่คนนะคะไม่ได้บอกว่าทุกคนเนี่ยจะต้องแบบพาเรื่องเดือดร้อนมาให้เรานะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุคุณได้ไพ่ The Tower นะคะอ่าระวังไว้นิดนึงนะคะในบ้านนะคะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ต้องแบบต้องซ่อมแซมนะคะอ่าหลอดไฟเสียไหมก๊อกน้ำเสียไหมนะคะเอ๊ะพื้นพื้นห้องครัวตรงนี้มันทรุดแล้วเราจะซ่อมดีหรือเปล่านะคะมันอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจซ่อมแซมได้แล้วล่ะนะคะเออหลอดไฟเสียก็เปลี่ยนนะคะอย่าคาราคาซังเอาไว้นะมันมันคือในบ้านอะถ้าเป็นในเรื่องฮวงจุ้ยอะเราไม่ควรที่จะปล่อยให้อะไรมันเสียหายอยู่แล้วล่ะไฟติดติดดับดับมันก็ไม่โอเคนะคะเดี๋ยวชีวิตเรามันจะติดติดดับดับไปด้วยอะไรเสียก็ซ่อมซะนะคะหรือถ้ารถเสียนะคะก็ซ่อมนะทีนี้เนี่ย ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเอาไว้ด้วยนะคะชาวมังกรมีเกณฑ์อุบัติเหตุด้วยเหมือนกันนะคะอุบัติเหตุในบ้านมองว่าในบ้านนะคะหรือว่าเกี่ยวกับรถลานะคะอ่าถ้าหากว่ามีคนเฒ่าคนแก่อะไรในบ้านนะคะก็เวลาเดินก็ ก็อาจจะต้องแบบ เตือนท่านดีๆนิดนึงว่าค่อยๆเดินนะคะหรือว่าพยายามเก็บพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยอย่าให้มันลื่นนะคะไม่งั้นอาจจะแบบอุ๊ยลื่นได้อะไรได้เนาะอืม ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่ The Hangman นะคะอ่ะไพ่ใบนี้บอกว่า ระวังสุขภาพของของ เด็กๆน้องๆลูกๆหลานๆหรือสัตว์เลี้ยงเอาไว้หน่อยนะคะ ถ้าป่วยขึ้นมาทีอาจจะป่วยเรื้อรัง รักษายากอะไรยากนะ หายแล้วก็เป็นอีกอะไรประมาณนี้นะคะ ใครมีใครเลี้ยงลูกนะคะ ใครเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน รู้สึกว่าช่วงนี้น้องจะเครียดๆยังไงชอบกลนะคะ อาจจะไม่ค่อยอยากเจอเจอหน้าพวกเราสักเท่าไหร่นะ เก็บเนื้อเก็บตัวมากเป็นพิเศษนะคะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่ King of Wands นะคะ ชาวราศีมังกรบางทีคุณก็แหมทำตัวมีปัญหากับเจ้านายเหมือนกันเว้ย เออ ทั้งๆที่บางทีแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ชีวิตคุณติดขัดหรอกนะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะขยันไป ไอเดียเยอะเกินไปนะคะ แล้วคุณตามไม่ค่อยทัน คุณก็เลยรำคาญเขา แล้วบางทีก็อาจจะไปมีปัญหากับเขาได้นะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ Four of Wands นะคะ สี่ไม้เท้า คนโสดนะคะ ถึงต่อให้ตอนนี้อาจจะมีคนเข้ามาเริ่มเริ่มความสัมพันธ์เริ่มคุยนะคะ แต่มองว่าคุณยังคงโสดต่อไปแหละ สี่ไม้เท้านะคะ แต่เป็นโสดที่ค่อนข้างแฮปปี้ดีนะคะ มีความสุขดีอะไรดีนะคะ ถ้าจะมีคนมาชวนเดทชวนคุยคุณก็ไปนะ แต่ยังคงยังไม่ได้แบบสละโสดหรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยน status ในเร็วๆวันนี้นะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะ Four of Wands นะคะ ความรักดูดูก็ราบรื่นดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ถ้าเจอกันเจอหน้ากันอยู่ด้วยกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็คุยกันเกี่ยวเรื่องของการ เอ่อ ถ้ายังไม่ได้แต่งงานก็อาจจะคุยเรื่องแต่งงาน เรื่องการเรื่องการสร้างบ้านสร้างเรือนหอเนาะ เหมือนคุยกว้างๆอะนะคะ อยู่ที่ไหนดี ทำที่ไหนดี สร้าง สร้างอนาคตร่วมกันที่ไหนดีนะคะ ส่วนคู่ไหนแต่งงานแล้วก็อยู่ด้วยกันราบรื่นสบายใจ ส่วนใหญ่คุยกันก็เรื่องแบบเรื่องลูกเต้า เรื่องความมั่นคงของชีวิตประมาณนี้นะ สำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่นะคะ ก็บรรยากาศก็นิ่งๆนะคะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนักนะคะ ถ้าไม่เคยเป็นไม่เคยมี status อะไรต่อกันก็ยังคงเป็นแบบนั้นต่อไปนะคะะคุยกันทักทายกันบรรยากาศ happy มีความสุขบางคู่นะคะ จะมีเรื่องของการควงกันไปงานมงคลนะคะ เช่นเขาพาเรานะคะ ไปเปิดตัวงานแต่งเพื่อนอะไรประมาณนี้ได้นะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพมรณะนะคะ Nine of Pentacles นะคะสุขภาพร่างกายเหรอ สุขภาพร่างกายอย่าปล่อยให้ป่วยก็แล้วกัน เพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าคุณมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะป่วยนานนะคะ ลุกขึ้นมา ยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายบ้างนะคะ ไม่ต้องออกมาข้างนอกก็ได้นะคะ ฝุ่นมันเยอะเนาะ ออกกำลังกายในบ้านแหละนะคะ รู้สึกว่าคุณอาจจะแบบข้อติดๆไหม เริ่มตัวย้วยๆนะคะ แล้วก็อาจจะ เหมือนแบบเอ๊ะเดินเหินมันเขามันมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กหรือเปล่านะคะ ชักอ้วนไปหรือเปล่าเนาะ ก็ดูแลสุขภาพตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภะนะคะ คุณได้ไพ่ Knight of Wands นะคะ ช่วงนี้เจ้าเจ้านายผู้ใหญ่ไม่ค่อยอยู่ออฟฟิศไม่ค่อยอยู่บ้านนะคะ ไปข้างนอกบ่อยเจอลูกค้ามั่งไปนู่นไปนี่มั่งถ้าจะนัดเจอจะคุยอะไรกับเขาเงี้ยก็อาจจะต้องนัดเจอล่วงหน้านะคะ แล้วก็ช่วงนี้เจ้านายคุณเขา ไอเดียเยอะอะนะคะ แต่ว่าไอเดียรายวันเลยนะคะ วันนี้สั่งอย่างหนึ่งวันพรุ่งนี้ไปคิดอะไรมาได้ก็ไม่รู้อะมาสั่งอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็อาจจะแบบอุ้ยของเก่าไม่ต้องทำแล้วนะเริ่มอันใหม่เลย คุณก็อาจจะแบบรำคาญนะคะรำคาญมีปัญหากับเจ้านายได้ตรงนี้นะเหมือนมึงจะขยันไปไหนอะไม่เห็นใจกูมั่งวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงนะคะ Page of Cups นะคะ บางครั้งนะคะ เรื่องของการงานคุณก็แสดงออกอย่างแบบ เหมือนเด็กอะ <laughs> เหมือนเด็กเหมือนคนไม่ค่อยมีวุฒิภาวะทางอารมณ์สักเท่าไหร่นะคะไพ่เตือนว่าเออหนักแน่นนิดนึงนะคะ อย่าแบบหูเบาหรืออย่าแบบอารมณ์ไหลไปไหลมานะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการได้ลูกน้องใหม่มาช่วยงานด้วยนะคะ แต่ดูเหมือนว่าเขายังไม่มีประสบการณ์เลยนะคะ ดังนั้นคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายนำเขาทุกอย่างนะ อย่าปล่อยเขาไปทำอะไรคนเดียวเด็กมันไม่รู้จริง ๆนะคะ แต่ข้อดีของน้องเขาคืออย่างน้อยก็ซื่อสัตย์นะคะ เป็นเด็กน่ารักสั่งอะไรก็ทำอะนะคุณต้องสั่งเขาทุกอย่างอ่ะอย่างนี้ก็แล้วกัน ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะ คุณได้ไพ่ The Shadow Side หรือไพ่ Devil นะคะ มีโชคมีลาภเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอย่าไปพึ่งอย่าเพิ่งไปเล่นอะไรที่มันแบบทุ่มสุดตัวมากเกินไปนักนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยมันบอกได้ว่า เหมือน อาจจะได้นะ อาจจะได้นะคะ อาจจะได้โชคลาภนะ แต่อาจจะไม่ค่อยคุ้มกับที่คุณเสียไปอ่ะเออขาดทุนอ่ะพูดง่ายๆนะคะ ดังนั้นก็เดือนนี้ก็เล่นพอพอเป็นกระสายนะคะ เล่นพอให้แบบสนุกสนุกก็พอนะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ Temperance นะคะ ราชาราศีมังกร คุณอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ แบบฉุกละหุกฉุกเฉินเนาะหรืออาจจะแบบอุ้ยต้องยกย้ายตำแหน่ง ยกย้ายโต๊ะทำงานอะไรพวกนี้เข้ามาได้แบบไม่ได้ทันตั้งตัวสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามีเกณฑ์เดินทางแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันแบบนี้เข้ามาได้นะคะ โอเคประมาณนี้นะ ชาวมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคะ คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะ แม่นไม่แม่นอะไรยังไงจะขอบคุณมาก ไปละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย